ชมผลงานครับ
นะครับสำหรับ
ตอนนี้
ตีทงกับบัตร
สามตัว
ค่ำคืนนี้เขาก็สิ พอเอ่อแค่นี้นะครับเพราะได้มาทั้งหมดสามตัวนะครับไปเบิ่งหนู นะครับหนูทั้งหมดสามตัวนั่นนี่นะ
จะบักเต่งเต่ง
มันจะตัวใหญ่ปุ่นนะครับ อู้น หักปุ่นยัง
ตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สองตัวที่สาม
บักบ่วงพระแลนไหม
นะครับ
พระบ่วงหนีไหม
สามตัว ค่ำคืนนี้สรุปแล้ว
ก็ถือว่า
แต่ว่ามันใส่
สรุปแล้วว่า
นี่แหละพ่อได้อยู่หาอยู่หากินเออ
พอได้อยู่ได้กินอ่า
ไม่
ตามตามคอนเซปต์ของเราละ
ตัวนั้นก็
เอาคืออยู่คืออยู่ โอ้นะครับ วันนี้อยู่กับช่องคนเดินทางวิถีไทยบ้านนะครับติดตามชีวิต แรงงานไทยในไต้หวันอีกมือหนึ่งนะครับมื้อนี้ พามา ดักหนู ปาว่าอ่า มาอันใส่ไว้ตะลายมือแล้วบ่มีเวลาสั่นว่า นะครับ
ไม้นี่ก็ถือว่า
ไม้นี่เป็นยังไงไม้นี่
โอ้ยทางนี่ แปดจางปาง
เป็นไงปะนี่ทางนะเนาะ
โอ้ย
ทางนะครับนี่
สิบ่ได้ย้ายมาใส่นี่จักหลัง
โอ้นี่ทาง
แต่มองนี่บ่ได้ใช้ไว้แมันบ่
บ่
ไม่ใช่ไว้ดีปะ
สี่หลังแต่ทางหุ่น
นะครับเอามา ติดตามเบิ่ง มือนี้ เขาสีมานบ่ไม้ ริมเขื่อน ไป
อีกบรรยากาศหนึ่ง
ถือว่า
ถือบ่ คือดังบุกเบิ่น
อืมคือดังโยงกันนะครับเมื่อกี้เขายิงไปว่ากัน ดอกหนึ่ง ถือว่ารุ่นเบิ่งรุ่นเบิ่งถือบ่
บ่
ถือบ่
คือดังบุกเบิ่น
คือดังอุกอยู่ว่ากันบ่ถือ
เนาะ
นะครับบ่ถือบ่ถือ
โอ้ เอาไหมครับเอาไหม
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวรอบอ้อมสามาเดี๋ยวผมไม่เอาไหม
บ่ถือบ่ถือ นะ
นั่งหูสั่นเถอะเลยอยู่นี่
ปืน
นี่ไหม
เอ้ยนี่ บ่กันนั้นอยู่ตรงนี้นะ
โอ้มาเลยวะเมื่อกี้
บ่เห็นบ่เห็น บ่ถึกเอาไหมครับ
ว่าสิ
เออข้างบนเสียมัน
เมื่อกี้เขาผ่านไป
เงิน เงินลูก
ตัวหนึ่งนะครับไม้เมื่อกี้ เอาประกอบปืนปะ
อ๋อวางยามัน
ปืนบ่ได้ใส่ ออกมาง่ายหนา มีปืนไข่ หนูใหญ่บ่ทันออก
ยังบ่มา ไป นะครับยังบ่มา
ทางมันยัง
เอาเอานี่นี่นี่บ่แล้วเขา
เออครับเจอแล้วครับผมครับ
เจอแล้วบ่เนี่ยตัวที่สอง
เจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้วครับตัวที่ผ้า
พระบวง
บ่วงหาย
พอบ่วงเรียน
หายครับ
โอ้โหครับ
โอ้มันอยู่นี่นี่โอ้ยบ่เนี่ยคักบ่เนี่ย
โอ้ ว่าบ่วงหายครับไม่
เนี่ยตัวบักใหญ่บ่เนี่ย
บักเงียบเลยเอาคันมันมีกัดรองเท้าสอดใส่ตีนเลยว่ะ
สิสิเข้าบ่
เขาอยู่
เมี่ยม
หน่อยหนึ่ง
เขาเขียวถึง
เลียด
เลียดหนู
เลียดหนู
แม่นบ่ล่ะว่าแม่นเลียด
ตีตี
มันไม่เลียดเจ้าของจี
คนดิ
ตีตีนะดู ตีเขียวมันก่อน
เออ
เอาไม่อันนั้นไหม
นี่เป็นตัวที่สองนะครับเพราะว่ามันพ่าย
โอ้ครับเห็นไหมครับผมว่าต้องไปเบิ้งดูมันไปไกลแล้วมันต้องอยู่นำทางมันยังวะ
เออ
ต้องดิ้นแหม
เออ
มันมัน พาขั้นบ่วงหายไหมออกไป
มันมันนะครับมันนี่
มันมันก็อยู่ในส่วนของมันนะครับนี่
เออ
เออมันกลับมานี่
ครับนี่ครับ ทางทางมันครับ
มันต้องลงมาพี่อยู่แล้วเพราะว่ามันสิพาบ่วงกลับขึ้นไปบ่ได้เพราะว่าหนูมันแขวนอยู่พุ่นเนาะ
เนี่ยครับ มามาเนี่ยเดี๋ยวผมตีให้
ต้องตีเขียวมันก็ให้มันหักมันจะไม่ได้กัดถุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมือกัน
ถือมือแต่กัน
ฮะได้
นั่นละ
ปะ โอเค
นะครับการหาอยู่หากินวิธี
บ่ทันตายดอก ปื้อ
ตัวบอกไง
มันคักว่ะ
เออ
ของแท้ครับของแท้
หนูตัวนี้
ของแท้นี่
เจอแล้วครับ
อ่อนอีเลยเลยว่ะ
หนีว่าได้หรอกครับถ้าถูกบ่วงแล้ว
มาครับหมายที่สอง
มาที่สองชัดเจนนะครับ
นั่นละ
หมอลำจัดให้ครับ
ถึงจะหนีไปแท้ก็บอกว่ามันบ่หนีไกลทั้งยังนะครับ
อ่ะใส่ถุงบ่เนี่ย บ่ไกลบ่ไกลเกินความสามารถเนาะอ๋อ
ว่ามัน
นะครับตัวที่สองผ่านไป
มันเลียดคนเลียดหนูเนาะบาดนี้
มันเรียกเขาเรียกหนูหรือบ่เนี่ย
เลือดหนูเลือดหนู
ไอ้หนู
โอ้ยเลือดคนบอกขนาดนั้นดอกพี่ป้าดิ
หนูกัด สอดรองเท้าว่างั้น
เขายุ่นแล้วโอเลี้ยงเขาเขาเดียว
เขาอยู่
หนูตัวเมื่อกี้นะครับที่ว่าเขาว่ามันพาไอ้บ่วงเรียนนะครับ
เป็น
บ่เลือดคนดอกเลือดหนูแหละ
เขามาเจอแล้วเมื่อกี้นะ
เลียดเลียดแขวมันนะ
ไป
เนียน
ตอนกัดเขาอีดีเลย
ไปต่ออีกหมันหนึ่งครับ
เอา
อีกหมายต่อไป
มันมันครับ
สี่หลังได้สองกะ
โอ้เขางานอย่างนั้นเขาจุดผู้พอดีผลนะเห็นแสงไฟ
โอ้สวยงาม
โอ้งาน
พอดี
นี่ดิกังหันล่มดิ
ทางหันล้มบ่นี่
เออกังหัน
นะครับ เขาจุดผู้พอดีพูน เอาเงียบเหรอผู้ดอกไง
ปาดคือตัวใหญ่เลยสิตัวนี้
อันนี้เป็นทริปที่ดีครับ เป็นทริปหนึ่งที่ที่ที่นั่นนะมาหาอยู่หากินที่ว่า
เอเล่เลย เอาใหญ่เอาใหญ่ใส่ฟังบุญเลย
ไป ใหญ่ไปยามเนาะ
เพราะว่า ใช้ปืน
พุ่นพุ่นปืนญี่ปุ่นเอาบ่ยิงกันเนาะบ่เนี่ยนะครับไป
นั่นแหละ
เอาสิบ่ยิงนะเขาจะพยายามอย่างเดียวมันจะได้หลายผล
แต่ว่าผมได้ยินเสียงครับอีกตัวนึง
สองหลังสองหลังที่สามหลังที่สี่คือเจอเต็มเต็มครับ
อ่า อ่า
แต่ว่ามีเสียงอยู่ทั้งหมดครับฟังเสียง
ว่ามันกับทางมัน
ทางมันยังดิ
คักๆบ่ โอ้ย
พุ่นพุ่น
นั่นน่ะฟังเสียงฟังเสียง
เลี้ยงสัมปุดอิน
อืม นะครับอันนี้อีก ไม้หนึ่งนะครับแต่บ่บ่ถือ
มันเหยียบมันเหยียบคมไปเลย
แต่ว่า มันเหยียบมันบ่รอดมันบ่เลียนรอด นะครับ
มันดีดอยู่แต่มันเหยียบ เหยียบใส่ดินนะ เดี๋ยวมันก็มา
อ่านะครับ
มัน มันออกหากินไปแล้ว ขานี่คือสิบ่รอด
อืม
ทางทาง เสียงเปิด
ไปไปทางไหนต่อ
ท่าน
นะครับ
ใจนี่แหละ
อืม
ทางนี้
เนี่ย
ทางแบบนี้เลย
นะครับเห็นในทาง
ตอนว่ากำเนิดคือบ่เห็น
ทางเรียนครับ
ทางมันไป
อืม ทางไอ้พุ่นเนาะ
ไปยามไปเรื่อยๆครับ
ไป ยามไปเลย
ตอนนี้ห่างอยู่คุณ ข้างในอันนี้มันก็
ถ้าเป็นคู่บ่เนี่ย
ไป บ่มันเป็นสระไงเด้
โอ้เป็นสาใหญ่บ่ได้ครับ คือสิบ่ได้ยิงดอกเฮามื้อนี้เฮาสิยามเอาอย่างเดียว
แล้วแต่มันถือบ่วงเด้อ
อืม
เดี๋ยวทีนี้ โปรโมชั่นนี้ให้เบิ่ง ถ้างั้นยิงบ่ติดซื่อๆ หลังหนึ่งใส่นี่เด้
อืม ไหน
ว่าบ่ได้ใส่ทางนี้เด้
ไม่ใช่
จังว่า คือบ่เห็นไอ้ ถุงไม้ไหม
ถุงถุงหายดิ นะครับ ใส่ไว้หม้องนี้หม้องหนึ่งแต่ว่า บ่เห็น
ก็วนไปเรื่อยๆ
นะครับเขากะทิ ยามไปพร้อมแล้วกะทิ
ใส่
ใส่ไปพร้อมนะปะเนาะ
หลังดีถึกหลังดีถึกสองหลังว่าหันก็
ดัง เออ
กูออกมามาใส่หมองไหม
กูมาแล้วมาใส่ต่อนะ ทีมงานเขามื้อนี้มาด้วยกันสามคนนะครับ ไป เขาจะใส่ไปพร้อม วิธีการใส่เขาที่บ่ต้องใส่
เนี่ย
เนี่ย
ใส่ลวดเบอร์สิบสองบ้านเฮาเนี่ย
ใส่ลวด เบอร์สิบสองบ้านเขาสั่นว่า
ส่งมาจากเมืองไทยบ่
อืม
ตรงนี้แค่เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ว่าดักเส้นทางย่าง
อืม
ไปย่างกลับมาละ
อืมไม่ต้องใส่เนี่ย
ขันอ่อนก็นี่ยังถือไว้ แต่อยู่บ้านใส่ขายใส่นั่นก็นี่เบอร์สิบสองนะ ถือจอนฟ้อนก็บ่ขาด
อืม
ใส่ไปตั้งเดียวจอนฟ้อนห้องน้ำกลนบ่ ถือตึ้งตึ้งหลุด แต่ก็ต้องแต่งบ่วงให้มันดี
อืม
วิธีการแต่มันผ่านปั๊บ
อ่ะมา
มันต้องหลุด หลุดปั๊บเด้
อืม
การแต่งบ่วงบ่แม่น
ไม้ไปพร้อม
ผ่านถ้าเราแต่งบ่วงบ่ดีมันสิเหยียบ
อืม
ลงกับทางมันเลย
ไปปักนะครับ
แค่นี้ก็ถือว่าโอเคละ เนี่ย ลม
อืม
ดินมันอ่อน เสียบล้มล้มมือได้ดอก ถือมันบ่ไปใส่ดอกต้น
นี่นี่ปั๊บเนาะ
หญ้ามันหลาย
อืม
มันก็
นะครับไป
ไปบ่ได้ไกล
ได้ไว้แล้วดักไว้อีกแล้ว
ไป
ไปต่อ ไป
ไปไปพาดน้ำที่
โอ้ยผู้หมายก็จะแม่นหมายกำ
ไม้ไปเรียบร้อยไปต่อไปอีกไม้หนึ่ง
ยามไปนั้น
ยำน้ำใส่ไปน้ำ นะครับ
มันถือใหญ่หมองใช่ ไปทั้งนี้เอา เบิ่งสิ แต่ผู้โชว์จะ ตรงนี้
นะครับ อันนี้ หนูที่ถึกบ่วงนะครับ เมื่อกี้เขา
เอาเอว
ปืน
ยามบ่วงไปซื่อๆ
อ่าปืนปืนบ่ถึกนะครับ ตัวแรก นะหนูไต้หวัน
โอ้ยโอ้ยอย่ามันดิกัด
ตัว โอ้ตัวใหญ่เท่านี้
จับขั้นบ่วงขึ้นก้น
นี่ครับ
ไงครับไง
ตัวใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่
ไม้แหลกเลย
ไม้แรกนี่
ก็คือเอวยามบ่วงไปน้ำนะครับ
อ๋อ อืม
ฟังนี่สี่หลัง
นี่ครับ
เบิ่งเบิ่งเอาปืนเนี่ยก็มันดิกัดมือ
เพราะว่า เพราะว่าเมื่อกี้เขาไป
อย่าไปป่ามาด
ยิงอยู่ตัวสองตัวบ่บ่แตกจ้ะ
ปืนเนี่ยก็อย่าไปคุบนะ
นะครับ
บอกผมผมเห็นอีกกดข้อนนะ
บ่บ่เอาดำปืนกด
อ่า
แล้วก็ปลดบ่วง
โอ้ตัวบักใหญ่เลยนี่
แปรรูปเลย ครับของแท้ครับ
นะครับอันนี้ครับโต
ฟังนี่ซี่ซี่หลัง
อยู่ไสก็ไป
ฟัง
ฟังพุ่นดิ
สารไว้นี่ซี่หลังทางบนสิบแปด
อ๋อ ทางพุ่นสิบแปดนะครับ เดี๋ยวเบิ้งคืนนี้
ซี่หลัง
เดี๋ยวเบิ้งมือนี้นะเขาที่
ได้ไม้แรกแล้ว
อ่าซี่หลังนะครับเขาได้ไม้แรกแล้วหนึ่งตัวนะครับ
ครับ
ดักหนู
ดูดปากแอวไปน้ำ จะกำค่อยแห้งมันดีใจ
มา พยายามตัวครับมัน
ได้ไปนี่อีกสอง กินครั้งยังหนดเหลือกันไม้ ทางออกมัน
อืมนะครับทาง
มันเพราะว่ามันลงหากิน
ทางมันยางทางมันเลียนทางมันนั่นอยู่
ข้างล่าง จะกำเนี่ยนะ
นะครับหนึ่งตัว
มาตีเฉียวกันนะ
เอา เอานี่ครับ
เป็นไงครับคือบ่ครับ
เอฟ
คือบ่
เอฟครับเอฟ
<laughs> คือคือมัน หนูไต้หวัน
นี่นะครับ
หนูเตะมันว่าเป็นหนู
นะครับ
หน้าโดนๆพ่อได้ไปหาอยู่หากินวันหยุด
ว่าเป็นหนูปากแดงอาตีเฉียวกัน
อ่า พี่เขียวหักบรรยากาศคนนะอ่าเอาบัดนี้
ใส่เลย
หนึ่งตัวนะครับไปแบบ พัดขวามือ
โอ้
ไปไปหมายต่อไปนะครับ ทีมงานเขา คนเดินทางวิถีไทยบ้านนะครับหนึ่งไม้โตหนึ่งหนึ่งตัวไปแล้วครับ
บักเอฟเลยครับ
นี่แหละครับวิธีไต้หวันไปอยู่ไสบ่อดตาย
บักไง วิถีไทย
ถ้ารู้จักหาอยู่หากิน
ตีบเลย
บ่วง บ่ต้องใส่เหี้ยอย่างเนาะใส่บ่วงอย่างเดียวเลยเฮา
หมอ ใส่น้ำทางมัน
ใส่นำทางนะครับดูแถวนี้เพราะว่าหนู
กระบ้วงลวดเบอร์สิบสองบ้านเฮานี่แหละ
เออนี่อุปกรณ์
ของแท้ครับ
ของแท้
เมืองง่ายๆ
ส่งมาแต่บ้านพุ่น <laughs> นี่เบอร์ลวดเบอร์ลวดเบอร์สิบสองครับเอามาแต่เมือง
ผลิต
อืม
ไทยหมดละ
มาแต่
ผลิตกันง่ายๆครับ
เออนี่ครับนี่นี่
ง่ายๆบ่เฮ็ดยากอิหยัง
แฟนส่งมาให้ทางพัสดุ
บ่ต้อง
ส่งมาหกขด ขดละยี่สิบบาท ตามร้านค้าศูนย์สาธิตน้ำหมู่บ้านเฮานี่แหละ ผู้นั้นซื้อไปแน่ผู้นี้ซื้อไปแน่เหลือเจ้าของอยู่หั่น ขดหนึ่ง
อืม
ครับก็ดีตีบวงก็ดี
นะครับใส่ใส่ไปขึ้นป่ะนี่
หา
อ๋อจะมักปักไว้ขึ้นนะท่านว่า
ทางไหม เพราะว่า เจ้าวังมันน่ะล่ะ
อืม
ไว้นี่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งใหม่
แม่ใหญ่
ไปเป็นตำแหน่งไหมไปเข้าไป อีกหมายต่อไปครับ ค่อนข้างสีมืดจังหน่อย
จะได้ตัว
บ่กันที
ยิ่งบ่ถือว่าไงเนาะ
โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่นะครับมือนี้เขาได้ตัวบักใหญ่เลยมึง โอ้ระวังเลย
บ่ถนัดนะลูกเด็ก
อืมบัด
ลูกเด็กมันปืน
มันเห็นค่อยใส่ก็ได้ไม่ได้ถือไว้เลย นะไป ไปยามไม้ต่อไป
ได้อีกสอง
คือว่าแสงไฟข้างหลังคือ
คือยัง ไปอันนี้คือหมายที่สองนะครับบ่ถึก
หลังหลังที่สาม
หลังที่หลังที่สาม
หลังที่สาม
บ่ได้บ่ได้เอาปักไปขึ้น เนื้อทาง
เหยียบลงหอดดินเลยเนี่ย
อืม
เบี้ยวแรงๆเลยหนูไปข้างล่างละ เดี๋ยวมันก็กลับมา
ปักไปขึ้นกัน
รอบที่สองนะจงเกิดมาเบิ่งอ่ะ แต่ว่า ฟังดังบนรู้ว่าครึ่งหนึ่งเลยล่ะ
อืม
ถึกแท้
อีกเทื่อที่ไป
ถึกแท้ฟังบนสิบแปดหลัง
สิบแปดหลังไปครับพยายามแต่สิบแปดหลังกับพ่อแห้งน้ำมือนี่
ไม่ต้องกวดมัน
บ่ต้องบ่ต้องยิง
ไม่ต้องแอว
ไปไปต่อครับ
แลนลงหากินของมัน
อีกสิบแปดหลัง เป็นไง
พัดบ่วงไปใส่แล้ว
เสียบบ่แน่นบ่
มันพามันพาแลนหนี้ดิ
ใส่แล้วใส่
หืม
เห็นทำไม ใส่หนีดิ
มันพาแลนเหรอวะ เนี่ยทาง ทางโอ้
อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เสียบบ่แน่นบ่
คะแนนอยู่ดิ
พาพาแลนเลย นี่ครับทาง
เนี่ยใส่หนี
ทำไมมันก็สิบ่โต บักเอฟเพิ่นบ่
ถ้าบ่วงไปใส่น้องบาดนี้
<laughs> บ่วงหายนะครับ ไม้ไว้ไม้
มันเอาบ่วงไปน้ำเลยดึง
ไม้แต่อันพลาสติกไว้แต่ว่าบ่วงหาย
ได้เสียบบ่มีมีหูเสียบเนี่ยหูหูเสียบเลย
เสียบ อู้โอ้โอ้บ่แม่น
อืม น้ำเมียนน้ำเมียน
แม่นบ่
ก็เสียบนี่ก็ไม้นี่เนาะ
อืม
มันมองหูเสียบบ่มึงนี่ มองเสียบบ่
บ่ก็เสียบฟังพี่
อืม
ใส่บ่วงไป ไปแล้วบาด
ไปแล้วบ่วงหาย
อืม
สงสัยมันเอาบ่วงไปน้ำ
มันต้องลงไต่มันต้องลงไต่บ่
บักเอียบ
ลองลองยามมึงดู
มันต้อง มันต้องพามา
ไม่ป้าบ่เอาอัน
นำทางน่ะ